ชาวพุทธทุกคน ที่นับถือในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามีความเชื่อในเรื่องของชาติภพ และอดีตชาติ อย่างเช่นพระองค์เองก็เคยตรัสสอน เรื่อง ทศชาติ ดังนั้นค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อที่ว่า กรรมแต่ชาติปางก่อน ส่งผลอะไรในชาตินี้ เรามาดูกันค่ะว่าในชาติก่อน ใครทำอะไรไว้บ้าง ถึงส่งผลในชาตินี้ ในชาติก่อนหากผู้ใดเคยมีส่วนร่วมลงมือลงแรง ช่วยทำการซ่อมสะพานข้ามคลอง หรือซ่อมทางสัญจรไปมาต่างๆ ให้แก่สาธารณะ โดยไม่คิดไม่หวังค่าจ้างหรือค่าตอบแทนใดๆ หากเคยช่วยบริจาคเงินทองในการสร้างสะพานหรือถนนหนทางต่างๆ ให้เกิดประโยชน์แก่คนในหมู่บ้านในชุมชนแห่งใดแห่งหนึ่ง ไม่ว่าจะลงแรงกายหรือแรงเงินก็ตาม ในชาตินี้ ผู้นั้นจึงมีพาหนะเอาไว้ใช้อย่างสะดวกสบาย ซึ่งอาจมีรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ หรือเรือก็เป็นไปได้ โดยไม่ต้องพบกับความยากลำบากในการเดินทาง หากผู้ใดมียวดยานพาหนะหลายอย่าง เรียกว่ามีทั้งรถ เรือ หรือเครื่องบินส่วนตัว ก็แสดงว่าได้ช่วยซ่อมสร้างสะพานหรือทางสัญจรเอาไว้มากมายในชาติที่แล้ว ชาติปัจจุบันจึงมียวดยานพาหนะใช้อย่างสะดวก ในชาติก่อน หากผู้ใดเคยมีจิตเมตตาปราณีต่อบรรดาสัตว์ต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวง โดยนำเอาเศษอาหารที่เหลือ หรืออาหารสัตว์มาให้ทานแก่สัตว์นั้นๆ ให้ได้กินจนอิ่มอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นสุนัข นก แมว ซึ่งไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านของตน ในชาตินี้ ผู้นั้นจึงเป็นบุคคลที่มีชีวิตค่อนข้างสมบูรณ์ ในด้านฐานะไม่ว่าจะรวยหรือไม่ก็ตาม แต่จะเป็นผู้ที่แวดล้อมไปด้วยบุตรบริวาร และคนคอยปรนนิบัติดูแล คอยรับใช้อย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะไปหนทางแห่งใดก็ตาม จะมีคนคอยเคารพนับถืออยู่เสมอ ชีวิตอุดมไปด้วยข้าวปลาอาหารสมบูรณ์ ไม่ขัดสนเรื่องเงินทอง และจะไม่ได้รับภยันอันตรายใดๆจากสัตว์ร้าย เนื่องจากในชาติก่อนเคยเมตตาปราณีต่อสัตว์ทั้งหลาย ในชาติก่อน หากผู้ใดเคยจัดหาดอกไม้สดที่มีกลิ่นหอม และสวยสดงดงามมาถวายพระ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรในวัด หรือพระพุทธรูปที่ตั้งไว้บูชาในที่ต่างๆก็ตาม หรือเป็นบุคคลที่มีจิตใจงดงาม ไม่โกรธเคืองผู้อื่น รู้จักให้อภัย และยินยอมผ่อนปลนยกโทษให้ผู้อื่นอยู่เสมอ ในชาตินี้บุคคลนั้นจะมีความงดงามกว่าคนธรรมดาทั่วไป ไม่ว่าคนผู้นั้นจะเป็นบุรุษหรือสตรี จะมีใบหน้าที่งดงาม เป็นที่ต้องตาต้องใจแก่ผู้คนที่ได้พบเห็น มีรูปร่างงามสม เป็นคนที่นิยมของคนทั่วไป ด้วยว่าตั้งแต่เกิดก็มีความงาม มีความสง่าเป็นพิเศษ เมื่อมีอายุแก่ตัวไปก็ยังดูงามและมีสง่าราศี ในชาติก่อน หากผู้ใดเคยได้จัดหาน้ำมันไปถวายสำหรับจุดโคมไฟ หรือจุดตะเกียงในโบสถ์วิหาร หรือวัดวาอารามต่างๆอยู่เป็นนิจ หรือทุกครั้งที่เข้าวัดไปทำบุญไหว้พระมักจะจุดตะเกียง หรือโคมไฟ พร้อมบริจาคเงินถวาย เติมค่าน้ำมัน หรือจัดหาน้ำมันไปถวาย อยู่เป็นประจำ ในชาตินี้ผู้นั้นจะได้เป็นบุคคลที่มีดวงตางดงามสดใส ดวงตาคู่นั้นจะมีทั้งความงามและความบริบูรณ์ คือมีสายตาที่ดีตั้งแต่เกิดไปจนแก่เฒ่า ไม่มีสายตาที่สั่น หรือโรคเกี่ยวกับดวงตาเหมือนคนอื่นทั่วไป ใครพบใครเห็นก็ต้องชื่นชมยอมรับในดวงตาคู่นั้น ในชาติก่อน หากผู้ใดเคยมีส่วนร่วมในการบริจาคยารักษาโรคให้แก่คนยากจน หรือเด็กที่เจ็บไข้ได้ป่วย โดยบริจาคเป็นยารักษาโรค หรือเงินทองสำหรับซื้อยารักษาโรคก็ตาม แต่ถ้าบริจาคยานั้นแล้วทำให้เกิดประโยชน์แก่คนไข้อนาถา ช่วยให้ทุเลาเบาบางโรคภัยไข้เจ็บได้ตามสมควร ก็ถือได้ว่าเป็นบุญกุศลเช่นเดียวกัน ในชาตินี้บุคคลนั้นจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ยากที่จะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือต้องมีทุกข์ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ กล่าวได้ว่านับตั้งแต่เกิดจนถึงวัยเฒ่าชรา ก็จะยังคงแข็งแรงและมีสุขภาพดีเป็นพิเศษกว่าบุคคลอื่นๆทั่วไป โรคภัยต่างๆก็ไม่สามารถฆ่าชีวิตของเขาได้ ในชาติก่อนหากผู้ใดเคยมีส่วนร่วมในการช่วยซ่อมแซม หรือสร้างศาลาพักร้อนให้แก่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นศาลาพักร้อนริมทาง ริมถนน ในสวนสาธารณะ หรือ ศาลาพักกายในวัดวาอาราม หรือมีส่วนร่วมในการลงมือ ลงแรง หรือบริจาคเงินทองก็แล้วแต่ ถ้าเคยช่วยให้ชาวบ้านชาวเมืองได้ประโยชน์ในการใช้ศาลาที่พักใดๆก็ตาม ถือว่ามีส่วนในการทำทั้งนั้น ในชาตินี้ผู้นั้นจึงมีแต่ความสงบร่มเย็นในการดำรงชีวิต ชีวิตประสบความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า และ มีผู้คนเคารพยกย่องอยู่ตลอดเวลา บรรดาชาวบ้านหรือคนทั่วไป ล้วนแล้วแต่นิยมรักใคร่ มาแวดล้อม มานับถือ และยินดีช่วยเหลือตามแต่จะขอแรง นับได้ว่าเป็นคนมีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ มีบริวาร มีเกียรติ มีคนรักใคร่ชื่นชมมาก เป็นที่กว้างขวางในสังคม ในชาติก่อนหากผู้ใดเคยให้เกียรติ และปฏิบัติต่อคนไร้ญาติขาดมิตรอย่างเป็นมิตรและอย่างดี ราวกับว่าเขาเป็นคนเท่าเทียมกับตน ไม่เคยคิดดูถูกดูหมิ่น หรือคิดว่าเป็นคนที่ไร้ญาติขาดมิตร หรือเป็นคนกำพร้า ไม่เคยขับไล่ผลักไส แต่กลับให้ความอบอ้อมอารี และยินดีช่วยเหลือเกื้อกูล ให้เงินหรือสิ่งของพวกเขาตามสมควร ในชาตินี้ผู้นั้นจะมีความอบอุ่นและบริบูรณ์ไปด้วยพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ดี มีความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียว ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันด้วยดีภายในครอบครัว ผู้นั้นจะไม่มีวันเป็นคนกำพร้าขาดพ่อหรือแม่ ไม่มีวันเป็นคนโดดเดี่ยวไร้ญาติขาดมิตร ในครอบครัวจะอยู่ดีมีความสุขสมบูรณ์ เพราะมีพ่อแม่คอยเป็นหลักให้ความอบอุ่น และคอยค้ำจุนพร้อมด้วยญาติมิตรอีกพรั่งพร้อม ในชาติก่อนหากผู้ใดเคยมีส่วนร่วมในการซ่อมแซมโบสถ์วิหารหรือส่วนต่างๆของวัด ไม่ว่าจะโดยการลงทุนด้วยเงินทอง หรือลงแรงกายแรงใจก็ตาม และนอกจากการช่วยซ่อมแซมแล้ว ถ้าหากผู้ใดเคยมีส่วนร่วมลงแรงหรือสมทบทุนในการสร้างวัด สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร สร้างศาสนสถาน บูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม หรือสำนักปฏิบัติธรรมต่างๆ ก็นับว่าอยู่ในเกณฑ์ ในชาตินี้ผู้นั้นจะมีบ้านเรือนที่พักอาศัยใหญ่โตหรูหรา หรือมีตึกมีอาคารเป็นที่ทำการค้า ยิ่งไปกว่านั้นอาจจะเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า ซึ่งเป็นธุรกิจของตนอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี และคฤหาสน์หรือตึกอาคารนั้นก็จะเป็นที่รู้จักและชื่นชมของบุคคลทั่วไป กล่าวได้ว่านอกจากจะมีทรัพย์เป็นคฤหาสน์หรือตึกอาคารใหญ่แล้ว ยังเป็นที่เคารพนับถือของคนต่างๆ ประสาผู้มีบุญวาสนา ในชาติก่อนหากผู้ใดเคยร่วมทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นกฐินผ้าป่า หรือบริจาคทำบุญให้แก่ตู้บริจาคของวัดวาอารามทั่วไป บริจาคให้มูลนิธิต่างๆ หรือร่วมอนุโมทนาทำบุญกับงานบวช งานศพ งานวัด งานการกุศลต่างๆ หรือแม้แต่การทำบุญทั่วไปในลักษณะอื่นใดก็ตาม ในชาตินี้ผู้นั้นจะได้มีสามีภรรยาที่งดงาม ซึ่งกล่าวได้ว่าผู้ที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของบุคคลนั้น จะเป็นบุคคลที่มีรูปโฉมงดงาม มีลักษณะดี และบุคคลผู้นั้นก็จะยังได้ลูกเขยหรือลูกสะใภ้ที่ดี เป็นเกียรติเป็นศรีให้แก่ครอบครัว บรรดาชาวบ้านต่างก็ชื่นชมในคู่ของท่าน หรือในลูกเขยลูกสะใภ้ของท่านอย่างน่าภาคภูมิใจไม่น้อย ในชาติก่อนหากผู้ใดเคยยื่นมือให้ความช่วยเหลือบุคคลที่อยู่ท่ามกลางความทุกข์หรือจนต่อกับสภาพของชีวิต แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ยินดีให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มใจ ด้วยทุกวิถีทางที่สามารถทำได้ โดยไม่ได้แซงว่าไม่มีหรือช่วยเหลือไม่ได้ ไม่ว่าจะทางด้านกำลังทรัพย์ หรือคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาอย่างเต็มใจ โดยจะต้องประพฤติตนให้การช่วยเหลือเช่นนั้นอยู่เป็นประจำ จึงจะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ในชาตินี้ คนผู้นั้นจึงเป็นบุคคลที่มีแต่ผู้คนนิยมชื่นชมรักใคร่และคอยให้การช่วยเหลืออยู่เสมอ ไม่ว่าจะมีฐานะร่ำรวยหรือยากจนก็ตาม เมื่อถึงคราวที่ตนเกิดปัญหา ก็จะมีผู้คนคอยยื่นมือให้ความช่วยเหลือสนับสนุน เมื่อไปถึงที่ใดก็จะได้รับน้ำใจไมตรีที่จริงใจและตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องทุกข์เป็นกังวลว่าใครจะมาคิดร้ายแม้แต่น้อย ก็จบลงไปแล้วนะคะ ในเรื่องของกรรมแต่ปางก่อน EP ที่ 1 สุดท้ายนี้ค่ะ ฝากกดแชร์ให้คนที่คุณรัก กดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ ใน EP ที่ 2 ของเรื่องกรรมแต่ปางก่อนค่ะ